วันนี้นะคะเราก็มารีวิวการทำงานนะคะคันนี้ก็จะเป็นพรวนดินหลังเต่านะคะจะเป็นใบพรวนค่ะ ระบบเกียร์นะคะจะเป็นสองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ หนึ่งเกียร์พรวนนะคะ ข้างหลังก็จะมีสกีด้วยนะคะ ยี่ห้อมิตซูบิชินะคะรุ่น เอ็ม เอ็ม อาร์ สี่ นะคะ คันนี้ก็เครื่องยนต์สี่จังหวะสี่แรงพอทดกำลังค่ะ เครื่องยนต์ก็เป็น โอ เอช วี แล้วนะคะก็จะเป็นตัวใหม่แล้วค่ะ อันนี้ก็คือที่ร้านก็เพิ่งเปิดหน้าดินเลยนะคะวันนี้สดๆร้อนๆเลยค่ะก็เลยเพิ่งทำคลิปนะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการเอาไปพรวนอย่างเดียวนะคะไม่ต้องการยกล่องก็คันนี้ก็ตอบโจทย์ได้เลยค่ะ ทางร้านเช็คระบบให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะลูกค้าไปก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ แฮนด์นะคะสามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ คันนี้นะคะก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะพร้อมจัดส่งเลยนะคะถึงหน้าบ้านค่ะแต่ลูกค้าต้องมัดจำมาเป็นบางส่วนนะคะเนื่องจากว่าบางทีเราส่งของไปแล้วลูกค้าไม่ได้มัดจำลูกค้าบางคนสั่งเล่นๆนะคะแล้วไม่รับของทางร้านก็จะเสียค่าส่งทั้งไปทั้งกลับนะคะมันเสียเวลานะคะเวลาเราขายของ ก็เลยต้องเก็บมัดจำนิดนึงนะคะ ถ้าระยะทางเกินสี่ร้อยกิโลนะคะทางร้านอาจจะบวกเพิ่มนิดหน่อยนะคะสำหรับค่าจัดส่งค่ะ เรามาดูน้ำมันกันนะคะ น้ำมันเครื่องนะคะ เบอร์สี่สิบค่ะก็จะเป็นดูตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำมันเกียร์ค่ะ ก็จะถ่ายตรงนี้นะคะ เอ้ย จะดูดูนะคะ หรือว่าเติมตรงนี้ค่ะ แล้วก็ปรับแฮนด์สูงต่ำก็คือตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นคลัตช์หรือว่าลูกเตะสายพานนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นสวิตช์กดดับนะคะ ก็กดค้างไปนะคะ จนกว่าเครื่องจะดับ แล้วก็สกีค่ะ เนี่ยค่ะ ปรับก็คือพรวนดินลึกตื้นก็แล้วแต่อยู่ที่สกีเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเกียร์ถอยหลังค่ะ ระบบจะไม่ค่อยยุ่งยากค่ะ เดินหน้าเกียร์หนึ่งนะคะ เดินหน้าเกียร์สองค่ะ มันจะมีเลขบอกอยู่แล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ